สวนมะม่วงน้องอิมพิษณุโลกสวัสดีครับจากโพสต์เมื่อกี้นะครับที่ผมโพสต์ไปนะครับ ว่า ภาพไหนนะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองหรือว่าเบอร์4นะฮะ เนี่ยผมก็นำจาก2ต้นนี้มาเลยนะครับ อันนี้ผมทำเครื่องหมายไว้นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นะครับเพื่อนๆนี่สังเกตได้เลยนะฮะ นี่ฮะดูยากมากครับเวลาเราเลือกซื้อกิ่งพันธุ์นะฮะ นี่ฮะมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นะฮะอันนี้ผมทำเครื่องหมายไว้นะครับ มันก็มีปนมาบ้างครับในสวนผมนะฮะนี่คือ มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นะครับ อันนี้เรามาดูสีทองนะครับ อันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ย ดูข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ผมจึงมีเกมสนุกๆเล่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองทายกันนี่ฮะ <coughs> อันนี้คือเบอร์4นะครับเพื่อนๆเนี่ยเบอร์4นะครับ นี่เลยผมทำเครื่องหมายไว้นะครับ ถุงปุ๋ยนะฮะ นี่ครับเบอร์4นี่ฮะต้นประมาณนี้ นะฮะนี่เบอร์4นะครับ อันนี้สีทอง เนี่ยครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ เวลาเราเลือกซื้อกิ่งพันธุ์ดูยากมากครับเพื่อนๆนะฮะ โอเคครับผมนะฮะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ